อ่าและนี่ก็คือเสียงของเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ เมื่อกี้มีอึกอักนิดหน่อยนะครับ นานๆทีได้ออกกล้อง คันนี้ได้ท่อ Akrapovic แท้นะครับ นี่ servo อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวคาร์บอนเนี่ย สวยๆฉ่ำๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมาก แค่ หนึ่งพันหกร้อย โลเท่านั้นนะครับ อยากให้ดูชุดสีรอบคันก่อนว่า คันจริงเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับอ่ะไอ้พวกเนี้ย มันเป็นร่องรอยแบบว่าเราขี่มาแล้วบังเอิญลุยโคลนนะครับกะจะมาถ่ายสวยๆซะหน่อย แต่ดันไปเจอโคลนนะครับ เพราะงั้นแต่คันจริงเนี่ยบอกเลยว่าสวยแน่นอนดอกยางนะครับ ของ Dunlop ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับคันนี้ไมล์แท้แน่นอน รับประกันมาดูที่หน้าร้านได้นะครับอ่านี่ลองพาดูสภาพรถรอบคันก่อน นะครับคันนี้บอกเลยว่าช้างเผือกจริงๆนะครับ แต่งน้อยแต่ดูดีนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อแท้ท้ายสั้นที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายสั้นแม่เหล็กแบบพับได้ หรือจะกางก็ได้นะครับ อ่า นี่ประมาณนี้ ยึบ แน่นแข็งแรงปลอดภัยนะครับ ไม่มีร่วงแน่นอน แล้วก็ชิวหน้ากับ นี่กระจกปลายแฮนด์นะครับ ก็มีให้ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ หกพัน นิดๆเองนะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพขอแค่ลูกค้าไม่ติดบอร์ดแบ็คลิสต์นะครับ ลองทักเข้ามาคุยดูไม่ว่าจะเป็นอ่าพ่อค้าแม่ค้านะครับทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเป็นอ่าพนักงานประจำนะครับ ขอแค่รายได้เนี่ยสักประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปก็พอ นะครับ ใครสนใจนะครับทักเข้ามาที่เพจที่กำลังเห็นวิดีโออยู่ณขณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พูดนานเริ่มชักจะหอบ วันนี้ สวัสดีครับ